วันนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้วางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับทั้งในพื้นที่ตัวเมืองและย่านเศรษฐกิจสำคัญครับ พันตำรวจเอกจำลองสุวรรณลักษณ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองยะลาปรับแผนรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น โดยให้สายตรวจที่ใช้ชื่อว่าสายตรวจสายฟ้าซึ่งเป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์ดูแลความปลอดภัยในเขตเมืองไปทดแทนกำลังพลของสายตรวจจราจรที่ปฏิบัติในพื้นที่ซึ่งเห็นว่ามีความเสี่ยง ส่วนกำลังพลที่ประจำการที่ตั้งถาวรให้ตรวจสอบค้นหาวัตถุต้องสงสัยอย่างละเอียดก่อนเข้าไปประจำการเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน เช่นเดียวกับบริเวณศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะครับมีการวางมาตรการดูแลความปลอดภัยไว้อย่างเข้มงวดโดยเฉพาะการเข้ามาติดต่อราชการทั้งบริเวณภายในและภายนอกอาคาร โดยจะเปิดประตูให้เข้าออกเพียง2ประตูพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดและตรวจสอบรถอย่างละเอียด ทั้งนี้จะให้ระบบรักษาความปลอดภัยที่ศาลากลางแห่งนี้เป็นต้นแบบของการรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการอื่นด้วย รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าประณามการก่อเหตุลอบวางระเบิดตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนะครับ เนื่องจากเหตุการณ์นี้นอกจากจะทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บแล้วยังมีนักเรียนบาดเจ็บอีก2คนด้วย ขณะที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาจัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตในโรงพยาบาลและจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นโรงพยาบาลหลักในการรับส่งต่อผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะนี้ก็มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบเข้ารักษาตัวอยู่3คนครับ